ชื่อนั้นสำคัญไฉน เมื่อพระเยซูประทานชื่อเปโตรให้แก่ซิโมน พระองค์ไม่ได้สุ่มเลือกขึ้นมา เปโตรหมายถึงศิลา แต่เปโตรเองใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่จะใช้ชีวิตให้สมกับชื่อใหม่ของท่าน เราทราบว่าเปโตรเป็นชาวประมง มีนิสัยหุนหันพลันแล่นและใจร้อน เปโตรได้โต้เถียงพระเยซูและได้ทำร้ายคนอื่นด้วยดาบ และกระทั่งปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระเยซู แต่ในพระธรรมกิจการเราพบว่าพระเจ้าทรงทำงานในชีวิตและผ่านชีวิตของท่าน เพื่อก่อตั้งคริสตจักรของพระองค์ เปโตรจึงได้เป็นศิลาอย่างแท้จริง ถ้าคุณเป็นผู้ติดตามพระเยซูเหมือนกับเปโตร คุณจะได้รับชื่อใหม่ในพระธรรมกิจการบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหกบอกไว้ว่า และในเมืองอันทิโอกนั่นเอง พวกสาวกได้ชื่อว่าคริสเตียนเป็นครั้งแรก ชื่อคริสเตียนหมายความว่าผู้เป็นเหมือนพระคริสต์ คุณได้เป็นผู้หนึ่งที่เป็นเหมือนพระคริสต์ ชื่อนี้ทำให้คุณค่าในตัวของคุณสูงขึ้น และเรียกร้องให้คุณเติบโตมากขึ้น พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์จะทรงกระทำให้พระราชกิจอันดีเลิศของพระองค์สำเร็จสมบูรณ์ในคุณ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษสุดที่ให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ ขอทรงโปรดให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าการเข้าส่วนกับพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์นั้นเป็นอย่างไร ขอทรงโปรดทำงานในเราและผ่านเรา
จากเศษดินจากเศษผงจากเศษโคลนเศษฝุ่นละอองที่ไร้ค่าแต่ด้วยความรักด้วยความหวังพระองค์จึงหยิบดินก้อนนั้นและปั้นมันขึ้นมาแม้ยากเย็นเท่าไรแต่พระองค์ก็ยังคงปั้นด้วยความรักปั้นด้วยความหวังให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า สักวันหนึ่ง ทีละเล็กทีละน้อยพระองค์นั้นค่อยค่อยบีบนวดดินที่ไร้ค่า เติมความรักเติมความหวังพระองค์เติมให้ดินก้อนนั้นตลอดมา ซึ่งแม้ยากเย็นเท่าไร แต่พระองค์ก็ยังคงปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้าเปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า สักวันหนึ่ง ขอพระองค์โปรดให้ดินก้อนนี้รู้เสมอว่าเพราะความรักพระองค์จึงปั้นมันขึ้นมา โปรดช่วยอดทนแม้จะต้องเจ็บช้ำแม้ต้องเสียใจกับความผิดหวัง ก็ขอให้ดินก้อนนั้นรอคอยวันเวลา พระองค์ปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า ปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า ให้ดินก้อนนี้ได้มีค่า สักวันหนึ่ง